จากเกาะมาลงเขื่อนกันมั่งค่ะที่เขื่อนรัชประภาค่ะพี่บอกเกลี้ยงเนี่ยปรากฏว่าที่พักถูกจองเต็มแล้วนะคะตลอดของช่วงเทศกาลสงกรานต์และก็ในฝั่งของเกาะเต่าค่ะตอนนี้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วว่า
ครับ โอ้ ครับ
หกพัน คนค่ะ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาตินะคะกว่า หนึ่งพัน คนค่ะซึ่งคนไทยเนี่ยก็เป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วนะช่วงนี้นะ
ครับ
การเดินทางมากับครอบครัวค่ะนำรถยนต์ส่วนตัวมาจากกรุงเทพและก็ชาวต่างชาติที่มาจากกรุงเทพและก็ภูเก็ตพังงาเขาเดินทางมาลงเรือโดยสารเพื่อท่องเที่ยวชมความงามของเขาสามเกลอค่ะหรือว่าเรารู้จักกันในนามของกุยลิ่นเมืองไทยและก็พักที่โรงแรมแพที่พักบริเวณอ่างเก็บน้ำเขื่อนรัชประภาเขตอุทยานแห่งชาติเขาซกโดยแพที่พักสิบหกแห่งค่ะตอนนี้ถูกจองเต็มไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดเมษายนค่ะและก็จะเดินทางกลับหลังวันสงกรานต์ค่ะ
อืมนะครับส่วนที่ท่าเรือเกาะเต่าที่เกาะงันกันบ้างนะครับโอ้เกาะเต่านี้สวยจริงๆ
ค่ะ อืม
อ่านะครับน่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางมามากกว่า หนึ่งพัน คนโดยตั้งแต่วันที่เก้าเมษายนเป็นต้นมานะครับมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วกว่า หกพัน คนครับคาดว่าจะมีการเดินทางมาอีกครั้งนะครับในวันที่สามเมษายนนี้คือวันนี้นะ
ค่ะ
ข้อมูลพบว่านักท่องเที่ยวเดินทางด้วยเรือเร็วจากชุมพรจากเกาะมุ้ยจากเกาะงันจากเรือนอนสุราษฎร์เนี่ยมีสิบสี่เที่ยวเฉพาะสิบเมษายนวันเดียวเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบคนนะ
อืมค่ะทราบค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นช่วงกลางวันนะนะครับอ่าเป็นช่วงกลางวัน
ค่ะ
แล้วก็ออกเรือเที่ยวตามชายหาดเนี่ยรอบเกาะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องไปถ้าไปเกาะเต่าต้องไปเกาะนางยวนด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ไปดำน้ำในเลส่วนช่วงเย็นก็มาชมบรรยากาศดวงอาทิตย์อัสดงลงทะเลนะครับที่หาดทรายรีนะแล้วก็นั่งกินอาหารกันคึกคักกันไปด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ฟินนะคะหนังชมพระอาทิตย์ตกวันเย็นเย็นตกลงเล่นะคะอืมนี่คือการท่องเที่ยวที่เราอยากจะเชิญชวนกันเข้ามานะคะ
อืม อ่านะครับอ่ะก็ต้อง อยากให้มาเที่ยวนะครับสงกรานต์นี้เราก็จะมีข้าวเรื่องการท่องเที่ยวนี่แหละครับมาคว้ากันหัวเช้าวันนี้นะ